หายายศูนย์นั่นนะ
เออสารกับยายศูนย์
ประสานกัน
มื้อนี้มาป่าก็กินอาหารป่านะคะก็นี่บ่ม่มแกงหน่อไม้ ไปเอาใหม่ๆด้วยค่ะนี่จากกอ แกงสดๆสิก็สิเป็นตาแซ่บเลยฮะ ไปเก็บ
ขวาก้อนบ่ย้ายหรือจังได
ขวาเอาขวาโลดขวาโลด ขวาโลด
ไปนั่ง
อย่านางไปม่วนมาเลย สะออน
มาหาจะนางไปไข่
เยอะนะก็
ป้อนสาม
เก็บที่แถวนี้เลยนะอยู่ทุ่งนามีพร้อมทุกอย่างแล้วนี่ไหม อาหารป่า
อาหารปลา
มีหมดเลย
ปีรุ่นมันจะเสียแบบว่ามัน เจ็บ เปิดบ่แรกไม่ได้นะไอ้ เพราะว่าไทยที่เสือบที่ เพราะว่าอีนี้อีหนึ่งที่มือตก
ขั่วได้ที่แล้วค่ะมาที่นี่พี่เจนก็สิเอาน้ำใบยะนางลงไป
ถ้าประมาณ
น้ำยะนางขุ่น
ไม่เกิน20 ไร่ก็ได้แต่ว่าถ้า เกิน 10 ไร่ก็ยากเพราะว่ามันกว่าจะรวม
ๆเดี๋ยวรอให้มันเดือดแล้วเราก็ จะปรุงรสกันค่ะ
แล้วมันเป็นเราหนีเก่งเขาก็ยัง
พอเริ่มเดือดเขาก็ใส่พริกลงไปนะคะมาแกงอยู่นะนี่เขาสิบ่ใส่ข้าวเบียร์นะคะข้าวเบียร์ก็คือข้าวเหนียวแซ่ที่เอามาตำแล้วก็ลงไปให้แบบน้ำมันขุ่นๆเขาก็ใส่โดยวิธีการยองใบยะนางให้มันข้นๆ
วันนี้เขาไปแจกถุงยังชีพมันก็ไปลงซื้อเอาเนาะ ก็ไปต่อคิวเอา
ปรุงรสด้วยการใส่น้ำปลาร้า กระชอนบ่มีนะคะมาทุ่งไร่ทุ่งนา ก็เอาน้ำแกงนี่ใส่ถ้วยแล้วก็ปลาร้าแล้วก็ เทน้ำออก
พวกสร้างพวกเฮ็ดเนี่ย
นี่เป็นการกรองปลาร้า
มันจะมีทนายนะมันจะจ้างทนายประจำไว้ โอ้ยยากอยู่แล้ว70-80 ไร่ บ้านแสดงว่ามันเสียสระใหญ่เลยเนี่ยเว้ยใหญ่เก็บน้ำเอาน้ำเส้นมาไว้
ขุ่นๆนัวๆ
โอ้แสดงว่า มันไหลจากต้นน้ำเส้นถึงมาหอดปลายน้ำเส้นเลย เก่ง คนบ่แน่ แม่นบ่น่า เว้าถือคอกัน ว้าย จากไร่ละแสนก็ให้ไร่เป็นล้านเลย
ตามด้วยผักเนาะค่ะ จะมียอดบักอึ ผักขา ลูกโดด ผักก้านตงก็มีพร้อมติ ใส่ผักก้านตงพร้อม สุดยอดเลยแกงหน่อไม้เฮามื้อนี้ แซ่บๆ ค่ะ แซ่บบ่
ชิมดูเนาะ
แกงหน่อไม้ก็พร้อมเสิร์ฟกันแล้วค่ะ
เราเคยตา
เสียงนี่เขาลวกเอาด้วย
มีปัญหา
บ้านเราย่านที่บ่สุก
ฮ้อนอยู่บ้าน
โอ้